โอ้ยเราก็มาเลยแล้วสำหรับบิวเกมมิ่งไทยนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆ ก็แค่อยากลงคลิปเฉยๆวันนี้ก็จะมาบอกเรื่อง คิว แอนด์ เอ นั่นเอง คิว แอนด์ เอ คือพยายามลงแล้วแหละแต่แค่มันคอมเมนต์ไม่ได้ เออมันคือคอมเมนต์ไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ไม่เป็นไร ก็ เออเออเออก็ถ้าถึงยี่สิบห้า sub แล้วก็จะทำ คิว แอนด์ เอ นั่นแหละ ทำใหม่ไงล่ะ ก็เดี๋ยว ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เดี๋ยวเราจะทำแบบ cast เกมอื่นบ้างนะไม่ที่ไม่ใช่ Roblox บ้าง แล้วก็จะมี react ช่อง YouTube ของเพื่อนๆนั่นเองอุ้ยที่มีเพื่อนคือใครเหรอ มีก็ไม่กี่คนละจ้ะ ก็ ก็น่าจะมีแค่นี้นะกับการที่มาพูดเล่นๆเฉยๆ ใช่ไหมริว ใช่ใช่ใช่โอ้เขาบอกว่าใช่เนาะ ก็ขอบคุณช่อง ชื่อช่องอะไรอะ paper kung channel เออ paper kung channel ใช่ไหมใช่ paper kung channel ใช่ไหมก็ขอบคุณเขาด้วยเขาติดตามผมนะ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปขอบคุณเขาก็นั่นแหละ ก็อย่าไปดู เอ้ยอย่า <laughs> ไม่ใช่อย่าไปดูดิ อย่าลืมไปดูช่องเขาด้วย เออ ด้วย เออโอ้ยลิ้นพันกันแล้วตอนเนี้ย ช่องเขาดีจริงมันรับประกัน <laughs> ช่องเขาดีจริง ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง SGXSEZ ด้วยล่ะ แล้วก็ฟอปาผู้ใช้สแตนอย่างหล่อเท่ด้วยละกันนะ ตอนนี้ริวได้มีสีหน้าแมนอัมเดตมากเลยก็เลยจะตายเพราะเบื่อโลก ก็ มีแค่นี้แหละที่จะพูดในวันนี้ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คิดถึงคนดูมากเลย เพราะไม่ได้ทำคลิปมา ไม่นับเมื่อนับเมื่อวาน ไม่นับเมื่อวานก็นานมากเลย เรื่อง cast เกมนี่ห่างหายไปสองสามเดือนเลย นะ ก็ bye bye see you later and good luck to you bye bye ทำไมต้องปิดคลิปด้วยอะไรแบบนี้นะ